คุยเพลินเมืองไทย
กลับมาคุยเพลินเมืองไทยกันต่อเมื่อกี้เราเกริ่นไว้ว่าเราจะพูดถึงเรื่องชี่กงเขาเรียกชี่กงถูกไหมอาจารย์
ชี่ใช่ชี่
นะคะชี่กงนี่เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะน่าจะเป็นศาสตร์ของทางจีนชื่อก็จะบอกอยู่แล้ว
โอ้ยนอกจากออกกำลังกายแล้วนะยังเป็นวิทยาการที่จะต่ออายุ
ค่ะ ต่ออายุจะทำให้ดีใช่ไหม
ยาวยืนยาวแล้วก็เสริมสร้าง
อย่างนี้ดีกว่า ค่ะ
สุขภาพพลังในชี่แปลว่าลมปราณ
ลมปราณอ๋อ
เนี่ยลมปราณทั้งตัวเราเนี่ยเป็นลมปราณ
ทั้งตัวเลือดลมเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าชี่กงอันนี้น่าจะเหมาะกับผู้สูงอายุเพราะว่าเราก็จะไม่ค่อยเห็นเด็กๆแต่เด็กจะฝึกได้ไหมวันนี้เราเชิญอาจารย์ผู้ฝึกมาอาจารย์ธนาจินดาโชตินันท์ผู้ฝึกสอนชี่กงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่เห่านี่เห่า
โอ้ยอาจารย์ยังเด็กอยู่เลย
น
เห็นไหมสวัสดีครั
เนาะ
ะ
บเห็นไหมเป็นเด็กเดินตามผู้ใหญ่
เนาะเนาะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยชี่กงมันเป็นศาสตร์อะไรยังไงคะ
ชี่กงเป็นศาสตร์การแพทย์แผนจีนครับที่มีมาแล้ว 4,000 ปีครับแล้ว
4,000 ปี
ก็คือ
ก็
ลมปราณใช่ไหมชี่คือ
เชื่อว่า ลมแปลว่าลมครับ
แบบ
ลม
ลมปราณเหมือนที่อาจารย์บอกกงก็กังฟูอะครับกงฟูเหมือนกับการที่ใช้ทักษะในการบริหารลมในร่างกาย
ลมปราณลมปราณ กังฟู
ค่ะ
ลำเลียงลมให้แบบทั่วร่างกาย
ครับ
แล้วอย่างนี้มันจะไปเหมือนโยคะไหม
ไม่เหมือน
เหมือน
มีส่วนคล้ายไหม
โยคะมันก็จะยืด
คล้ายๆ
ไม่
คล้ายๆ
แต่ไม่
เหมือนนะ
ลมปราณ
เหมือน
ไม่เหมือน
เหมือนกัน
ไม่เหมือนนะ
ไม่
นะไม่
โยคะ
เหมือนนะ
เหมือน
ไม่ได้เอาเรื่องของลมปราณ
ลมปราณ
ลมปราณ
ออกมา
ไม่ได้เอาลมปราณ
โยคะนั่นคือยึดถือมาจากโยคี คือในการดัดตน
อ๋อ ค่ะ
ดัดตนหรือว่าคลายเส้นคลายฤาษี
ฤาษีดัดตนฤาษีดัด
อ๋อ
ดัดตนอะไรพวก
ตน
อ๋อ
นั้นคนละอันกัน
ค่ะแล้วยังไง
โยคะก็คือโยคีง่ายๆอันนี้
ครับ โยคะก็เหมือนโรตีอะครับ ก็คือว่าเราใช้ความร้อนในการอบแล้วก็มีเรื่องลมมีเรื่องลมด้วยครับ
ก็มีโยคะเย็นก็มี โยคะเย็นแล้วก็มาแต่ว่าก็มาดัดตนหรือว่ามานั่งบิดกายบิดอะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่นี่คนละอย่าง
ค่ะ
อันนี้แตกต่างกับจี้กงผม
ชี่กงมีอีกเหรอ
ครับ
จี้กงมีแบบว่าลมปราณทางเลือดเหมือนกันมันร้อน
อ๋
อ่าฮะ
มันร้อนแล้วก็มาแล้วก็กังฟู
อ
แล้วชี่กงนี่กับ
ค่ะ
สู้กัน
ไทเก๊กก็คนละอันนะ
ครับ
เอาคนละอัน
เดี๋ยวขออธิบายหนึ่งชี่กงจะเหมือนเราเหมือนซาลาเปาให้เรานึ่งให้ข้างในมันอุ่นขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆให้ทำให้เลือดเราวิ่งพอเลือดเราวิ่งเสร็จ ค่อยๆเปลี่ยนนะครับจากพลังงานแล้วเป็นเหงื่อออกมา
อ๋อ
แล้วก็ใช้ลมในการบังคับร่างกาย
ต้อง
แต่ผิวดีนะอาจารย์ผิวดีนะเลือดลมเลือดลม
เนาะเดี๋ยวดีให้มีพลังร้อนตรงนี้ออกจากตัวนี้พลังความร้อน
ครับ อันนี้คือตันเถียนล่าง
ตันเถียนตันเถียน
กลางบนนะครับอันนี้เกี่ยวกับสุขภาพเหมือนถ้าเกิดคนท้องไม่ดีอะไรจะกำเบ่งกำลังไม่ขึ้น
เอ๊ะตันเถียนก็คือม้ามไม่ใช่เหรอตันเถียนอยู่แถวแถว
ตันเถียนนี่คืออันนี้ม้ามนะครับ
ม้ามอยู่นี่
ตันเถียนนี่ใต้สะดือลงมานิดหนึ่ง
อ๋อใต้สะดือนิดหนึ่ง
ครับต้องฝีเย็บอะครับ
อ่าฮะ
ฝีเย็บตรงนี้
ครับ ครับลงมาข้างล่างครับส่วนอันนี้เป็นจิตใจครับอย่างเช่นสมมุติคนที่อย่างนี้คือโกรธก็จะขึ้นมาอย่างนี้เราก็ต้องคอยจัดให้สมดุลขึ้นมา
อ๋อ
ครับหรือว่าห่ออย่างเงี้ยคือเศร้าเราค่อยๆจัด อันนี้ความคิดตามเขียนบนก็คืออย่างเช่นถ้าหัวเราตกนี่เราก็จะ คิดอะไรไม่ออกแล้วว่าวันที่ไม่ค่อยดีแล้วเราก็ต้องตั้งขึ้นมา
อ๋อเขาบอกให้ตั้ง
เดินคอตกเดินคอตก
ครับใช่ครับ
อาจารย์เนี่ยอาจารย์ธนาเนี่ยเดิมเนี่ยเขาบอกเป็นโรคหอบหืดแต่ปัจจุบันนี่หายแล้วด้วย
ครับ
อ๋อ
ชี่กงนั่นเองจริงเท็จแค่ไหน
ครับก็คือว่าตอนเด็กๆอะครับผมเป็นโรคหอบหืด
ค่ะ
แล้วก็ จะอ่านหนังสือหรือเรียนหนังสือก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็จะไม่สบายบ่อยคราวนี้ถ้าพอเรามาฝึกชี่กงเนี่ยเรารู้สึกว่า
ไม่ค่อยดี
มีกำลังคงที่พอมีกำลังคงที่ก็เหมือนมีกำลังไปเรียนหนังสือครับเหมือนได้รับสารอาหารที่
แล้วดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
มัน
แล้วยังต้องฉีด งี้มา
เด็กๆฉีดครับฉีดไอ้ที่เป็นใช่ครับ
อ๋อ ก็เงี้ย
ขยายอะไร
เอา
ใช่ครับ
อมขมขมหวานหวาน
ต่างๆ
แล้วมีต้องมีพ่นจมูกไหม
มีครับครบทีมอะแล้วกินด้วยกินทุกวัน
เห็นไหมเนี่ยครบเลยวะ ครบจริงแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับอาจารย์
โอ้โห
คือ
ลดยาไปบ้างไหม
ตอนนี้หายขาด
ไม่ได้กินแล้วครับแต่
ก็เรียกว่าหายเลย
หาย
หายขาด
ครับ
เลย
ไม่ได้กิน
หายขาด
นอกจากนั้น
แล้วพอเริ่มอาการจะเริ่มมาเราก็ทำอย่างนี้หายไหม
พออาการจะเริ่มมาเราจะเริ่มรู้ว่ามันติดขัดตรงไหน
เราก็เริ่มเลย
เราก็ค่อยๆคลายใช่
เราก็เริ่ม ชี่กงเลย
ใช่ค่อยๆคลายมันลงไป
มันได้อะไรบ้างทางร่างกายและจิตใจชี่กงเนี่ย ได้ทุกอย่างได้ทุกอย่าง
ได้อะไรบ้างครับก็คือ
รักษาแล้วล่ะ
เรา
นอกจากรักษา
คือหนึ่งอะร่างกายเราได้ละสองคือจิตใจนะที่ผมบอกว่าถ้าสมมุติเราโกรธเราจะหรือว่าเราจะ
อ๋อคืออันนี้ที่อาจารย์พูด
ใช่ครับแล้วก็
ก็จะลดความโกรธลงไป
เราจะสมัยก่อนไม่ทันครับเป็นคนใจร้อนด้วยจริงๆแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ฝึกเพื่อให้รู้ว่าลมหายใจเปลี่ยนละพอลมหายใจเปลี่ยนต้องหายใจละเดี๋ยวพอเอาหัวตกหรืออะไรเงี้ยคือสังเกตตลอดเพื่อสร้างสมดุล
อืม
ทำให้เวลาเราดำรงชีวิตเหมือนฝึกสติครับ
อ๋อ
โอ้ได้สตินะ
ทำให้บุคลิกภาพดี
โอ้มันเกี่ยวกับเรื่อง
ได้สติเลย
ด้วย
สตินะ
ได้สติ
บุคลิกภาพดีด้วยไม่มีการ
ครับ
เออ
เดินหัวคอตกหัวอะไรนะ
เดินหัวตก
ครับ
อกแฟบอกอะไรไม่มี
ครับ
อ๋อ
แม่เรียนมาจากไหน
เรียน ผมฝึกกับอาจารย์ครับอาจารย์ผมจริงๆเขาชื่ออาจารย์โยคีครับ
ฮะ
เขาเป็นคนจีนนะครับแล้วก็เขาฝึกโยคะด้วยแล้วเขาฝึกชี่กงด้วย
ค่ะ
ครับแล้วก็
จีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่
จีนแผ่นดินใหญ่ครับครับแล้วก็อาจารย์ผมเขาก็จะสอนผมตั้งแต่เด็กเขาสอนผมไทเก๊กฝึกไทเก๊กก่อน
อ่า
แล้วพอผมเป็นไทเก๊กแล้วผมก็มาแยกท่าเป็นชี่กงในไทเก๊กทีหนึ่งทำให้เหมือนมีรายละเอียดในการฝึก
ลองดูสักหน่อยดีไหมเพราะว่าวันนี้รุ่นใหญ่วัยเพลินของเราลองดูว่าท่านี้จะช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
เราจะฝึกไปด้วยนะ
มา ฝึกกันกี่ท่าวันนี้
ฝึกกันดิเอาท่าไหนดี
วันนี้เราสังเกตว่าได้รับข้อมูลมาว่าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะเป็นโรคนิ้วล็อก
โอ้เดี๋ยว
อ๋อนี่เลย
ผู้ไม่สูงอายุก็เป็นค่ะ
นี่เลย นี่เลย
<laughs> ดิฉันยังไม่ยอมรับว่าดิฉันสูงอายุ
ถูกเลยเนี่ยดูรายการเรามาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เนี่ยนิ้วล็อกคนนี้เป็น
ยังไม่สูงอายุมันล็อกมานานแล้วแหละชอบเล่นนั่นน่ะกุ้งก๊อปอะไรทำไงได้เหรอได้เหรอ
แก้ได้รักษาได้เหรอนิ้วล็อก
เอาเดี๋ยวหนึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่านิ้วเนี่ยนะครับ
นี่นิ้วนี้ที่เป็น
สมมุติเราขยับนิ้วใช่ไหมครับเราขยับดูนะครับ
ดังกึ๊บเลย
พอเราเอามือจับนั้นๆเนี่ยนิ้วเราเนี่ยมันไม่ได้ขยับจากตัวนิ้วแต่มันขยับจากตัวข้อนิ้วตรงนี้
เออ
ใช้เอ็นไหมคล้ายๆ
เออเออ
ใช่ใช่
มี
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เออเออเออ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราบริหารเนี่ยนะครับก็เลยเป็นการฝึก กรงเล็บก่อนเป็นกรงเล็บเสือ
อ๋ออันนี้คือการฝึกให้ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ถ้านิ้วล็อกนะให้ทำอย่างนี้
ครับ
อุ้งเล็บ
คราวนี้ เราจะบังคับจากไหนเราสังเกตดูมันจะเริ่มมาจากตัวเป็นต้นแขน
อ๋อจากตรงนี้ละจากตรงนี้กล้ามเนื้อก้อนนี้ละก้อนนี้ละ
ครับ ครับ แล้วถ้าเกิดเราลองจับเข้าไปอีกนะครับตรงประมาณซี่โครงตรงนี้นะครับ
เออ
มันจะขยับด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานิ้ว
คนต้องขยับใช่ไหม
ใช่ครับเวลานิ้วล็อกเนี่ยก็คือมาจากทั้งหลัง
อ๋อ
มาถึงตรงนี้ ครับเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าจุดต่อเส้น
อ่ะจุดแล้วก็มาต่อที่เส้น
ใช่จุดหลายจุดรวมกันเป็นเส้น
เอาลงเป็นเส้น
ครับคราวนี้เวลาเราสมมุติเราจะฝึกท่าของเสือเนี่ยครับเราเริ่มจากว่าเรา ดันขึ้นไปก่อนนะครับ ดันมือขึ้นไปเพื่อยืด
ดันขึ้นไปก่อน
นี่ก็คล้ายๆไทเก๊กนะ
ครับคือทุกอย่างจะมีสมดุลหยินหยางครับคราวนี้พอเสร็จแล้วเราก็หมุนนะครับ
อ่า
เออ
พอหมุนมือเสร็จนะครับเรากำนะครับเหมือนเราหมุนหลอดไฟครับเหมือนเราเปลี่ยนหลอดไฟ
อ๋อ
ก็ยกส้นเท้าขึ้นมานิดนึงพร้อมกับเอาหัวหม่งเพดาน
อ๋อ
อ๋อเหมือนดึงขึ้นอย่างเงี้ย
นะครับ ใช่ครับอันนี้เท่ากับเรายืดกระดูกสันหลังทั้งตัวละคราวนี้
เออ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 
อ๋อ
นะครับเราหายใจออกออกมานะครับยืดตรงๆนะครับ
เออเออ
คราวนี้เราวางเท้านะครับ
เออหายใจออกหายใจออก
แหมรองเท้าส้นสูงอีกอ่ะ
เราค่อยกรงเล็บนะครับกรงเล็บเกาะเหมือนกับเราเสือเวลาจะกระโจนตบลงไปใช่ครับแล้วก็งอเข่านิดนึงแล้วก็ดันขึ้นมา
อ่ะ อ๋อให้ทำอย่างนี้
แล้วก็ดันขึ้นมาอืด
เขม่าท้อง อันนี้คือเสือสมมุติว่าอันนี้หมุนข้อมือนะครับ
เออ อ่า
แล้วผมดันคือผมนะครับดันขึ้นมาเลยครับดันขึ้นมาเลยครับ against ขึ้นมาเลยครับ
อ่า
ตรงนี้นะครับอันหนิงจะใช้กำลังจากตรงนี้นะครับคราวนี้ถ้าอันหนิงหมุนจากหัวไหล่นะครับ
อ่า อ่า
แล้วดันนะครับ กำลังจะเยอะขึ้นเพราะอันหนิงเริ่มใช้กำลังจาก
จากกล้ามเนื้อข้างหลัง
อ๋
ใช่ครับเพราะ
อื
อ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหมุนตรงเนี้ย
ม
หมุนหมุนเสร็จ
ข้อสำคัญคือไม่ใช่ข้อมือแต่สำคัญคือเราหมุนให้ครบวงของมัน
จะได้กล้ามเนื้อหลัง
เออ
ครับ
แต่ละท่าก็มีผลประโยชน์มีผลดีต่อร่างกายนี่ว่า
อืม อ่า
คนชอบปวดขามากเมื่อกี้
ขาเออปวดขาทำไง
ครับ
เรื่องข้อ
ปวดแถวแถวนี้ด้วยแถวแถวนี้ไปถึงขา
ปวดขาปวดอะไรเงี้ยทำไงครับ
ครับ
แถวเนี้ยใต้นี้
ปว
มันมีท่ารักษาปวดขา
อันนี้ถามไปเผื่อให้คุณแม่หน่อยแกชอบปวดแถว
อ่า
ดขาเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าหลังเป็นหมีใช่ไหมครับ
นี้ เออ
เออหลังเอวเป็นหมีเอวเป็น
หลังล่าง
แถวเนี้ย
หมี
เป็นหมี
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
เออเอวเป็นหมี
ครับ เราหลังล่างเนี่ยนะครับอันเนี้ยเสือเนี่ยตับนะครับ
เออ
อันนี้กระเพาะนะครับเสือไม้
ดิ้น
หมีท้องดินถูกต้องครับดินครับเรากำมืออย่างนี้นะครับ
ดิ้นดิ้นตรงนี้เป็นดิ้น เออ
กำมืออย่างนี้ครับ ไว้ตรงนี้นะครับ
ไว้ตรงไหน
คราวนี้นะครับ อาจารย์ฝึกโยกซ้ายขวาก่อนนะครับ
เออโยกสิ
ไงอ่ะ
โยกเพื่ออะไรสังเกตนะครับเดี๋ยวผมถอยนิดนึงนะครับ
อืม
น้ำหนักเนี่ยเราจะตกซ้ายมาขวา
อ่า
เออ
ฝึกเราฝึกแยกน้ำหนักก่อนซ้ายขวา
เออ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 ตก
นะครับ
อ๋อโยก
เออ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 
ใช่ครับ
อ๋อทิ้งน้ำหนักไป
เออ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 
ครับคราวนี้ท้องเราหดยืดด้วย
เออท่อระหดยืดด้วยเออ
อ๋อเหมือนบริหาร
ใช่ครับพอท้องหดยืดเนี่ยหมายความว่าไงหลังล่างเราทำงานครับ
เออล้างตรงนี้เออ
คือเวลานั้นก็ให้ถ่ายน้ำหนักมาทางนี้
อ๋อสะโพกเนี่ยสะโพกหมีเกิดเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ
ถ่ายน้ำหนักมาทางนี้แล้วถ่ายไปทาง
ใช่ครับ
สะโพก
อ
แล้วก็
หมีเกิดเลย
โน้น
กลับด้าน
ลดเอวด้วยใช่ไหมเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ครับเพราะว่าถ้าเวลาสมมติผมยืนด้านข้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ลดเอวด้วยหน้าท้องด้วยนะ จ้ะ
เออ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 
อาจารย์ครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นคนท้องเนี่ยก็คือหลังเราจะเสียใช่ไหมครับ
อ่า อ่า ใช่ใช่
ตอนนี้เรา เก็บท้องเข้ามา contract ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่าฮะ
ครับพอ contract ท้องปุ๊บเนี่ยมันจะไป support ตรงกระดูกสันหลัง
ใช่
พอดีพอกระดูกสันหลังปุ๊บเหมือนที่อันหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่ smart เพราะว่าอันหนึ่ง contract แล้วก็
นั่นแน่
นั่นแน่
เดินอย่างนี้
น่า
อัน
อ่
รักนะน่ารักนะ
แน่อันแน่
า
เดินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อย่างนี้ไม่ smart แล้วนะ
แต่คืออธิบายว่ามันจะเป็นการล็อกช่วงนี้พอเราล็อกหลังเป็นเนี่ยนะครับ
ล็อกไว้
อืม
เราจะเริ่มฝึกการก้าว
อืม
อืมอืม
นะครับ ก้าวเนี่ยไม่มีอะไรคือยกขึ้นมาครับยก
เออ
ยกเฉยๆเลย
แล้ว ยกแล้วก็ช้าๆ
ปล่อยให้น้ำหนักมันยกขึ้นมานะ
แล้วก็ถ่วงลงไปใช่ครับ
อ่าปล่อยน้ำหนักขามันยกขึ้นมา
ไปเออ
ใช่ครับ
เอง
อันนี้เหมือนกับว่าถ้าสมมติเราเป็นทารกเราตั้งไข่ใช่ไหมครับ
อ่
เออเด็ก
เรา
า
ตั้งไข่
ค่อยๆเดินขึ้นมา
เออเด็กตั้งไข่
เฮ้ยเป็นท่าสวยนะเนี่ยเป็นท่าแบบ
โอ
เออท่า
ท่ารำ
้ใช่ครับ
สวยเออย่ำลงไป
เออ
เออเออ
แล้วเราก็เดินอะไรครับไปเรื่อย
เออปล่อยให้ขามันยกของมันเองนะ
เออ
ๆครับ
เออไม่ใช่ไปตั้งใจแบบเดินอย่างเงี้ยปล่อยน้ำหนัก
อ๋อมันช่วยเรื่องขา
ครับ
ถูกปวดขาใช่ไหมเนี่ยอาจารย์แก้ปวดขา
แล้ว ครับใช่ครับเพราะว่าอย่างสมมุติเราปวดท้องใช่ไหมครับอาจจะมีจุดอยู่ตรงนี้นะครับจุด3
แล้วก็หลังด้านล่าง
อ๋อ
นิ้วตรงนี้นะครับเป็นจุดแก้ปวดท้องคนสังเกตถ้าวันไหนมีคนที่บ้านปวดท้องนะครับจุดนี้นะครับวัดมา3นิ้วนะครับ
ให้ทำอะไรอะ
เขาจะตึงมากตรง
วัดมา3 นิ้ว
อ๋อ
นี้มันจะแข็งโป๊กเลย ทำอะไรไม่ต้องทำเอายาหม่องครับที่เป็นเมนทอลนะครับทาตรงนี้ใช่แล้วก็
อ่า ทาตรงนั้นเหรอฮะไอ้ตรง 3 นิ้วเนี่ย
เอ
ถูๆนิดหน่อย
แล้วหายปวด
อ
อ๋อหายปวดท้อง
ท้อง
ลมประตูมันเปิดนะครับอันนี้
เลย
อืม
จากที่อั้นไว้มันก็คลายลงไป
อ๋อ
ลมปราณประตูปราณ
อ๋อเหมือนกับว่าเส้น
ลมปราณ
ประตูปราณ
เนี้ยมันมา
ลมปราณ
เปิด
ยึดที่นี่ทำให้ท้องปวด
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ไล่มันก็เส้นมันคลายออกไปลมก็เลื่อน
อ่า
ใช่ครับ
อ่า
ออกไป
อ่าอ่า
ครับ
ระบายปราณ
เออ
นะจริงๆเนินได้ทุกวัยมีข้อจำกัดอะไรไหมว่าคนนี้
ฝึกได้ทุกวัยไหมเนี่ย ไม่ใช่วัยเพลินอย่างเดียวไม่วัยเพลินชวนลูกลูกชวนวัยเพลินไปฝึกด้วยกัน
ฝึกไม่ได้
ก็จริงๆที่สสสมีเด็กเด็กไปฝึกนะครับ
เด็กเลย
เพราะว่าเด็กเด็กเนี่ยฝึกเพื่อเด็กบางคนก็ไม่สบายเหมือนผมอย่างเงี้ย
อ๋
พอฝึกแล้วก็ให้
อ๋อ
อ
เกิดสมดุลแล้วเวลาเราฝึกจริงๆเนี่ย1 ชั่วโมงเนี่ยเหงื่อเราจะ
ท่วม
ท่วมเลยเหรอ
ท่วมเลยถ้าเกิดเราไม่มีเวลาจริงๆอย่างเช่นว่าสมมุติว่าผมจะเดินไปข้างหน้าเราก็
อ่ะ ค่ะ
เริ่มละค่อยๆยกช้าๆ
อย่าปล่อยเขาขึ้นมาเออ
อ๋อย่างย่าง
ใช่
ไม่ต้องบังคับ
ใช่ครับ
ย่าง
ย่างไปเรื่อย
ค่อยๆไปเรื่อย
ย่าง
ๆอืม
ก็สักประมาณ 5-10 นาทีก็เดินอย่างนี้อาจจะเป็นในออฟฟิศก็ได้
อื ม
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
อืมอืม
เอ๊ะแล้วโรคไตล่ะโรคไตทำไงดีไตเอาท่าไหนไต
สมมุติไตนะครับจะเป็นส่วนของสัตว์ที่เรียกว่ากวางนะครับ
กวาง
กวางเนี่ยเป็นน้ำเพราะว่าอะไรกวางตกใจครับ
อ๋อเอาท่ากวางเป็นท่ากวางแล้วเออ อ๋อเลี้ยวกวางเหลียวหลังกวางเหลียวหลัง
ใช่กวางตกใจแล้วก็คือเวลาที่เราตกใจเนี่ยไอต่อมอะดรีนาลีนนะครับที่อยู่ตรงหมวกไตจะทำงานเพราะ
ฮะ
อืม
ฉะนั้นกวางเนี่ยจะเป็นสัตว์ท่าของกวางเนี่ยจริงๆก็คือมีการยืดนะครับ ยืดแล้วก็บิด
อืม
นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋
จริงๆท่าเหล่านี้มันอยู่ใน
ยืด
อ
ท่าออกกำลังกายเหมือนกันนะ
ครับอีกท่าไหมครับให้ครบ 5ท่าเลย
อ่ะเออ เออเออ
อ่ะอันไหน
ลิงครับ
ลิงลิง
ลิง
ลิงเนี่ยมันเป็นไฟครับ
เออลิงเป็นไฟ
เพราะว่าอะไร
มันเร็วนะมันเร็ว
หนึ่งเร็วแล้วก็สังเกตถ้าเกิดคนเราดีใจมากเกินไปเนี่ย
อืม
อืม
ก็จะตกใจก็หัวใจทำงานหนักเกินไป
ก็ไม่ดีก็ไม่ดีดีใจ
อื
ใช่
มาก
ม
ครับ
ไปเสียใจมากไปก็ไม่ดี
อันนี้สมดุลท่าของลิงนะครับเราหมุนงี้นะครับแล้วก็
เออหมุนอย่างงี้
ปึ๊บเร็วๆครับแล้วก็
ปุ๊บเออ
ยกขึ้นมา
ฮิต
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
<laughs> เออน่ารักเออท่านี้
แล้วทำงี้ป่ะ
เลี้ยวครับ
น่ารัก
แล้วทำงี้
เออ <laughs> เฮ้ยท่านี้น่ารัก
ใช่ครับเพราะอะไรเพราะว่า หัวใจเราอยู่
ไม่ต้องไม่ดูขนาดนั้นเขามาออกกำลังกายไม่ต้องไปทำล้อเลียนลิงเอาไงอาจารย์ต่อ
อ่า หัวใจเราจะนั่น
ครับ หัวใจอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาหัวใจปั๊มเลือดขึ้นมาครับอันนี้ครับถ้าเกิดเราตรงนี้เราติดเนี่ยหัวใจเราต้องปั๊มเลือดขึ้นมาหนักที่ศีรษะ
อืม อ๋อแถวนี้นะฮะไหล่เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
บางทีเส้นยึดแถวนี้นะ
เออเส้นมันยึดเส้น
ใช่ครับเพราะ
เออ
มันยึด
เราจะเป็นเสือตลอดเวลาก็ไม่ได้
เออไม่ได้
เออไม่ได้
เราก็ต้องเป็นลิงด้วยเราก็เคยยกขึ้นมาแล้วเรา
เติม เอา
เออ
ก็
เอาลิงใหม่เอาลิง
หัก ปุ๊บนะครับเว
ลิงน่ารักจังเลย
มือเป็นไงนะมือ
ลานวดแผนไทยเขาจะกดช่วงนี้แต่ถ้าที่
ใช่ใช่ใช่จะกดตรงนี้
สำคัญคือถ้าเราล็อกตรงเนี้ยครับลองล็อกข้อดูครับล็อกข้อทั้งตัวเนี่ย
ล็อกคอไว้
เออเออเออ
พอล็อกข้อเรายกเนี่ยจะสบายถ้าข้อไม่ล็อกเนี่ยยกก็จะลำบากถ้าข้อล็อกปุ๊บสบาย
อ๋อทำท่าเป็นจกเนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วก็หันซ้ายหันขวา
เออ
เอออันนี้ง่าย
เออ
นะครับ
หน่อย
แล้ว
เออนี่ง่ายหน่อย
เกิดสมมติอยากจะเพิ่มก็
<laughs> พี่ลิงเหมือนลิงเลย
ลิงกระโดดเลย
อ๋อลิงกระโดดเลยลิงกระโดดลิงโลดเลย
ก็ได้ใช่ครับ
อ๋อลิง
ลิงโลด
ใช่ครับ
โลดลิงโลดอ๋อ
ลิงโลดลิงโลด
ครับ
อ๋ออ๋อเออเออ
แล้วมีอีกท่าหนึ่งไหมฮะอะไร
ถ้าอีกตัวหนึ่งก็เป็นนกครับนกเป็นปอด
อ๋อเป็นนกเลย อ๋อนกเป็นปอด
ครับ นกเนี่ยจริงๆเราฝึกมือของนกก่อนนะครับเราทำนิ้วอย่างนี้เป็นมืออย่างนี้นะครับ
เออ เออ
เวลาแล้วก็ลองยืดออกมานะครับลองยืดออกมา
เออ
อันนี้ผู้หญิงจะชอบเพราะว่าตรงเนี้ยครับจะได้ฝึกแล้วก็ทำอย่างนี้ครับ
อ๋อพอดีมันไม่มีแล้วอะทำไง
โอ้ก็ดีมากเลยครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลองสั่นดู
โอ้
อ๋อ
มีแต่หนัง
อันนี้พี่ตั๊กยกไหล่ครับ
ไม่ให้ยกใช่ไหมเออพี่เป็นโรคออกกำลังโดนครูว่าเลยชอบยกอย่างเงี้ย
ไม่ให้ลง
พอพี่ตั๊กยกเนี่ยมันก็ไปล็อกที่นิ้วไงครับเพราะเมื่อกี้ใช่ไหมเสือที่ว่าล็อกกัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยเช็คตรงเนี้ยครับ
ชอบยกขึ้นมาอย่างนี้ทุกทีเลย
อืม อืม
อันเนี้ยทำเป้าหมาย
อันนี้ช่วยอะไรฮะ
คลายครับคลาย
คลายปลอด
คลาย
ใช่ครับเพราะว่าปอดนี่คือนิ้วโป้ง
คลายปลอด
แต่มันรู้สึกตึงทางนี้นะตึง
อ๋อ
ครับ
ทางนี้นะใช่ไหม
ใช่ครับ
ใต้แขน
ครับนิ้วโป้งคือปอดนะครับแล้วก็คลายออกมาพอคลายออกมาเสร็จปุ๊บนะครับเราก็พักเราก็ฝึกนกธรรมดาก็ยกหายใจเข้าวาง
อ๋อ โอ้
ครับ
ใช้เข้าหายใจออก
ถ้าเกิดบางทีเราก็อาจจะขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ได้
ขึ้นสองขาเลยได้ไหมครับพร้อม
อ๋อเหมือนนก
ขึ้นสองขาก็บินเลยครับคราวนี้
กัน ไม่ดีใช่ไหม
บินได้ครับ เนี่ยครับเราก็บินใช่
ขึ้นสองขา
ขึ้นสองขาก็
ครับ
เออดีดีดี
แก้วแก้วอย่างนี้ไม่ได้
นี่อย่างนี้ดีกว่าจะไปฝึกอาจารย์ธนาทำไงเพราะเรานี่
ครับ
เออใช่
เราทำให้ดูแค่เล่นๆไม่กี่ท่านะคะ
ฝึกแล้วทำไงไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยง่ายๆเลย
ฝึกได้ที่ไหนไปฝึกที่ไหน
ครับ
ทำไง
ชีกงเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับก็เชิญชวนเลยรุ่นใหญ่วัยเพลินด้วยกันทุกท่านนะครับโทรเข้ามาเพื่อมาลงทะเบียนจะมีเจ้าหน้าที่รับสายเพื่อเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ
กับทางศูนย์ที่ศูนย์ชื่ออะไร
ศูนย์สุขภาวะครับ
สุขภาวะทุกวันเสาร์
สุขภาวะทุกวันเสาร์เลยเวลา
ทุกวันเสาร์
10:30 ถึง 11 โมงเวลาของพวกวัยเพลินรุ่นใหญ่เราเลยตื่นกันเช้า 8 โมง
อ่าอ่า
9 โมงก็ไปได้ที่ชั้น 5 เลย
อ่าอ่าโทรมา
ครับ
อาคารศูนย์เรียนรู้
ครับเรียกง่ายๆคือสสส
ค่ะ สสส
ซอยงามดูพีครับ
ซอยงามดู
ครับ
อ๋อซอยงามดูพลีก็อยู่ตรงทุ่งมหาเมฆกับสาทรถนนสาทรนะโทรมาได้10
พลี แถวแถวนั้นเข้าไปตรงนั้น นะคะ
ท่านนะ
10 ท่านนะคะโทรเข้ามาเดี๋ยวเราพาไป
อาจารย์จะสอนให้ 10 ท่าน 096 295 0522 นะครับ
เดี๋ยวไปเรียนที่ศูนย์สุขภาวะเนี่ยอาจารย์จะสอนให้นะคะจะได้รับความรู้มากมาย
ถ้าไปรถเมล์
สุขภาพแข็งแรงด้วย
มีไหม หรือไปรถไฟฟ้าหรือไปอะไรได้ที่สะดวก
ไปรถ จริงๆถ้าเกิดเราลงที่หน้าปากซอยนะครับจะ
งามดูพลี
ครับซอยนำยูพีนะครับลงภัตตาคารจันเพนนะครับจะมีรถตู้ของสสสนะครับ
ค่ะ อ๋อเหรอตรงนั้นเหรอ
มารับเลยตั้งแต่9 โมงเช้าอะครับ
เขียนป้ายเขียนอะไรบอกไหม
เป็นรถของสสสเลยครับเขียนเป็นป้ายเลยครับ
เขียนบอกเลยฮะป้ายสสสเลย
ค่ะ
สบายเลยไปลงหน้าซอยงามดูพลีเห็นรถตู้นะ
ครับ
สสส
ไม่เป็นไรโทรถามก็ได้ 0962950522 นะคะอย่างที่บอกเรารับ
ถามกันก่อน
ครับ
10 ท่านหรือว่า10 สิทธิ์เท่านั้น
10 ท่านต่ออาทิตย์ใช่ไหมต่อทุกวันเสาร์
นะคะ ต่อในทุกวันเสาร์นะคะทุกวันเสาร์
ครับผมสอนทุกอาทิตย์เลยครับ
สอนทุกวันเสาร์วันอาทิตย์
นะคะ
ครับ
ไม่เอานะ
ครับแล้วก็ยังมีผู้ช่วยเป็นเภสัชกรด้วยนะครับมีปัญหาอะไรก็ไปถามผู้ช่วยผมได้ด้วยครับ
ค่ะ ถามได้เลย ถามได้เลยนะคะ
โอ้เยี่ยมเลยมีทั้งเภสัชกรแล้วเรื่องยาจีนเหรอ
ครับ เป็นเภสัชปัจจุบันเลยครับ
หรือยาไทย
แผนปัจจุบัน
เอาแผนปัจจุบันเลย
ครับแล้วก็ยาจีนยาไทยเขาก็รู้ครับ
อ๋อ
คุยเพลินเมืองไทย